นี่ครับ หญ้า 2 วันผ่านไป หญ้าเริ่มเตียนขึ้นมาหน่อย หลังจากใช้เครื่องตัดหญ้าพิเศษ เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับว่าหญ้าจะเตียนขนาดไหน หญ้ารกมาก ครับ หลังจากตัดหญ้าไปวันที่ 3 นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เตียนขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวคอยดู รอดูต่อไปครับ 4 วันผ่านไปครับ หญ้าเริ่มเตียนขึ้นเยอะแล้วครับ ว่าไงพวกเจ้า ตั้งใจทำงานกันหน่อย ครับ เทียบกับก่อนหน้ารกมาก เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าจะเตียนขนาดไหนครับ นี่ครับ วันที่ 4 ผ่านไป มันก็จะเริ่มเตียนขึ้น เทียบจากก่อนหน้านั้น ตรงนี้กินไม่ค่อยเกลี้ยง ย้ายไปอีกคอกแล้วครับ มะนาวแปลงนี้ไม่ค่อยสวยครับ เนื่องจากได้กิ่งแก่มา แม่ค้าหลอกขายมา นี่ครับ เตียนขึ้นเยอะเลยครับ